ระดมกำลังรับมือเหตุเรือขนสินค้าล่ม พร้อมเร่งจัดการคอนเทนเนอร์ 290 ตู้กระจายในทะเล 8 กุมภาพันธ์ 2569 สืบเนื่องจากเหตุเรือขนสินค้า ซึ่งเดินทางจากประเทศมาเลเซียไปยังประเทศบังกลาเทศ เกิดอุบัติเหตุเรือล่มบริเวณฝั่งตะวันตกของเกาะแก้วใหญ่ ใกล้แหลมพรหมเทพ ส่งผลให้มีตู้คอนเทนเนอร์มากกว่า 200 ตู้กระจัดกระจายในทะเล และเกิดเหตุน้ำมันรั่วไหล ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่งล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมประชุมหารือเพื่อบูรณาการแก้ไขสถานการณ์ โดยแนวทางการแก้ไขเบื้องต้นก็คือดำเนินมาตรการป้องกันไม่ให้น้ำมันรั่วไหลลงสู่ทะเลและย้อนกลับเข้าสู่ชายฝั่ง นอกจากนี้ยังมีการนำเรือยางเข้าผูกยึดตู้คอนเทนเนอร์ เพื่อป้องกันการกระจัดกระจายไปยังพื้นที่อื่น รวมถึงเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและสิ่งแวดล้อม